ตอนนี้อยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ Hisense แปดพัน BTU เป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ หลังจากที่ได้ซื้อมา คลิปที่แล้วเป็นคลิปแกะกล่องนะก็คือรีวิวไปแบบลวกๆนะหลังหลังจากที่ได้สำรวจดูแล้วนะก็เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกันเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาแอร์เคลื่อนที่เอาไปใช้ ในสถานที่ต่างๆเอาไปแคมปิ้งนะในช่วงหน้าร้อนนี้หรือแม้กระทั่ง จะเอาไปใช้ในหอพักในคอนโดที่ สำหรับคนที่ไม่อยากจะติดตั้งแอร์เนาะหรือว่าเขาไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกนะ สำหรับตัวนี้ราคาดีมาก แบรนด์ Hisense เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับใน กลุ่มของคนใช้แอร์เคลื่อนที่นะก็จะเป็น เป็นผลิตภัณฑ์แอร์เคลื่อนที่ที่มีคุณภาพเนี่ยวัสดุดีมากเป็นพลาสติกแบบเดียวกับพวก แอร์บ้าน ยี่ห้อแพงๆอ่ะพวก Heavy Duty อะไรนะ Mitsu Pana แอล จี อะไรพวกนี้ก็คือจะใช้ พลาสติกแบบนี้แบบเดียวกันตัวนี้เหมาะสมที่สุดนะเหมาะสมในเรื่องคุณภาพราคาแล้วก็ตัว BTU ที่เหมาะสม สำหรับที่จะไปในการแคมปิ้งนะเพราะว่าลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่เนี่ยจะ อนุญาตไม่ให้เกิน เก้าพัน BTU เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดึงไฟในลานกางเต็นท์เขาจนเกินไปนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลกรัมนะ ลองยกดูแล้วก็สำหรับผู้ชายก็ ยกเคลื่อนย้ายได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เขาจะมีล้อเลื่อนมาให้ด้วย ก็ค่อนข้างลื่นไหลเลยก็สะดวกนะครับ Dimension ของเขาเนี่ยขนาดของเขา ก็จะอยู่ที่ สามสิบคูณสามสิบห้าเนี่ยนี่คือสามสิบห้านะ นี่คือกว้างสามสิบ ก็วัดดูคร่าวๆแล้วสูงจากพื้นจนถึงข้างบนเนี่ยประมาณหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าขนาด ไม่ใหญ่ ข้างหน้าก็จะเป็นลมเย็นออกเนี่ยเขามีรีโมทให้ด้วยนะครับก็คือรีโมทเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเดียวกับแอร์บ้านเลยแต่ว่าต้องบอกว่าบางฟังก์ชัน ในตัวนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้อาจจะเป็น แอร์รุ่นใหญ่ๆขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นระดับหมื่น BTU ขึ้นไปน่าจะใช้ได้ ก็คือที่ใช้ไม่ได้ก็คือสวิง เพราะว่าอันนี้จะเป็นสวิงแบบ manual นะ เนี่ยเขาจะมี เขาจะมีปรับซ้ายขวาได้ ส่วนขึ้นลงเนี่ยก็ใช้ปรับแบบ manual เอา อ่าสวิงหรือไม่สวิงเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าแอร์เคลื่อนที่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้เฉพาะเฉพาะจุดอยู่แล้วจะไปใช้ในพื้นที่เล็กๆอยู่แล้ว ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงาน แล้วก็จะมีจอดิจิตอล ปุ่มเปิดปิดปุ่มโหมดการใช้งาน ปุ่ม เพิ่มลดอุณหภูมิ ก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากอะไร หรือว่าจะใช้งานผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้ คือการทำงานของแอร์เคลื่อนที่เนี่ยจริงๆแล้วหลักการทำงานมันก็คือแบบเดียวกับแอร์บ้านนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาเอาระบบคอยเย็นกับคอยร้อนมารวมอยู่ใน ตู้เดียวกันนะเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นส่วนของคอยเย็นนะให้ความเย็นออกไป แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ มีคอยร้อน ตรงนี้ อ่าเนี่ยตรงนี้จะเป็น เมาส์สำหรับใส่ท่อเพื่อปล่อยลมร้อนออกไปนะครับเขาก็จะมีท่อมาให้หนึ่งท่อนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือปลายท่อ จะเป็นตะแกรงแบบนี้สำหรับปล่อยลมร้อน เราก็จะเอาด้านเนี้ย นะครับ มาสไลด์เข้าตรงนี้ แล้วก็ท่อเนี่ยมันสามารถยืดหดได้ ยืดออกไป ไว้นอกห้องหรือนอกเต็นท์นะครับ เพื่อปล่อยลมร้อนออกไป และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลมเข้าสำหรับคอยร้อน อ่าอันเนี้ย ที่เห็นเป็นอย่างเงี้ย มันคืออุปกรณ์เสริมนะ เดี๋ยวผมจะบอกในในคลิปต่อไปก็ได้ มันจะเป็น solution หนึ่งของ ของในการใช้แอร์นะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแอร์ก็คือระบบสองท่อนั่นเองนะครับ เอ่อเห็น ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะทำเป็นคลิป ดี ไอ วาย กัน ก็คือจะ ดี ไอ วาย ตรงส่วนนี้นะ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดบ้าง ใช้กล่องไฟบ้าง แต่ตัวเนี้ยผมจะมีอีก solution หนึ่งซึ่งไม่ต้อง ดี ไอ วาย เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย มีคนเข้ามาทำขายนะ ข้างบนนี้นะครับ มันสามารถที่จะแกะได้ นี่ แกะเพื่อทำความสะอาด ตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะ หน้ากาก กรองอากาศ เหมือนแอร์บ้านนั่นแหละ อันนี้สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ไปใช้น้ำฉีด แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของแผงคอยเย็น ก็สามารถที่จะใช้ไดโวเป่าทำความสะอาด ไล่ฝุ่นออกไป หรือว่าสเปรย์โฟมล้างแอร์ทั้งหลายก็สามารถมาฉีดทำความสะอาดตรงนี้ได้นะ เราสามารถทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่คืนเข้าไป กดเข้าไป ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้วยก็เช่นกันนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยไม่ต้องแกะ มันสามารถเนี่ยมันมีลิ้นตรงนี้ สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็ไปฉีดทำความสะอาด เนี่ยเป็นฟิลเตอร์แบบเดียวกันกับแอร์บ้านเลย เห็นไหมครับ สายไฟ ให้มาประมาณเท่านี้นะ มันจะมีที่ เป็นเคเบิลไว้รัดเก็บสายไฟตรงนี้ด้วยนะ ผมก็เก็บไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ สายไฟให้มาสั้นไปนิดนึงนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือจุกปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องต่อสายยางนะ คืนนึงเนี่ยเราใช้เสร็จเราก็สามารถที่จะไปหมุน หมุนเพื่อปล่อยน้ำออกไปได้ หรือว่าบางคนจะเอาแบบสบายใจนะ ก็สามารถที่จะหมุนเอานี่ออกแล้วก็ต่อสายยางออกไปนอกเต็นท์นอกห้องได้ เนี่ยเขาก็จะมีมอกอะไรตามมาตรฐานถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ เราก็ใช้งานแบบอุ่นใจได้นะครับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ในเรื่องของการกินไฟ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์นะครับ ก็อยู่ที่อุณหภูมิที่เราใช้ด้วย โดยทั่วไปถ้าเป็นผมนะ ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้กินไฟมากมาย โอเค เดี๋ยวลองเปิดใช้งานดูนะครับอันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยนะ เดี๋ยวผมลองถอยมา โอ้ ลมแรงดีเลยครับ แล้วก็เย็นเลยนะ เพราะว่าเปิดมาสักไม่กี่วินาที พอคอมเขาเริ่มทำงาน ลมเย็นมันก็ออกมาเลยนะ ผมว่าไว้ใช้ในเต็นท์นี่สบายๆเลย สำหรับเสียง คือมันมีการทำงานของคอมเพรสเซอร์ยังไงก็ต้องประมาณนี้แหละ เนี่ยผมเข้าไปใกล้ๆเลยนะ แล้วก็มีเสียงลมตรงที่เป็นช่องลมเย็นออก เนี่ยเสียงจะประมาณนี้ อันนี้ผมลองเปิดใช้งานดูคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ติดตั้ง แล้วก็ไม่ได้ test เรื่องการปรับอุณหภูมิในห้องอะไรมากมาย แต่ว่าเนี่ยมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย สมมติว่าอยู่ในเต็นท์เราเนาะ โอ้นี่เย็นเลยนะครับ เนี่ยเย็นฉ่ำเลย นี่ผมลองเอาท่อลมร้อนยื่นออกไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมีม่านกั้นแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้งานได้โอเคเลยเนี่ย ลมเย็นมากเลย แรงลมเขาจะมีสอง step นะ แล้วก็มีการปรับอุณหภูมิได้ลมเย็นมาก โหมดการใช้งานก็จะเหมือนแอร์บ้านทั่วๆไปเลยนะครับ มีโหมด Cool โหมด Dry โหมด Eco อะไรประมาณนี้ โหมดอื่นนะครับ พวก iFeel อะไรพวกนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้ แล้วก็มีการตั้งเวลาเปิดปิด โหมด sleep อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ถือว่าการทำความเย็นนี่ดีมากเลย คุ้มค่ากับราคานี้เลยนะ สมกับที่หลายๆคนแนะนำให้ผมใช้ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจตัวนี้อยู่ บอกเลยนะว่าจัดได้เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนใครมีคำถาม ใครสนใจแอร์รุ่นนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ ลองสอบถามมาดูได้นะครับ